รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาหาความรู้ดูแลรักษาสุขภาพกับรายการสุขภาพดีวิถีสมุนไพรกับดิฉันแพรว ปาริดา หงษ์กระจ่างแล้วค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าอยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ อย่าคิดอย่างเดียวค่ะ ต้องลงมือทำด้วย ดูแลสุขภาพของเราด้วยตัวเราเองนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะเรามีสมุนไพรดีๆค่ะ ที่จะมาบอกต่อให้ทุกคนได้กลับไปดูแลสุขภาพกัน เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก เชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องเคยเจออาการแบบนี้อย่างแน่นอน ท้องอืด ท้องเฟ้อ เรอแล้วก็จุกเสียดแน่น เพาเองเป็นบ่อยมากค่ะ โอ้โห พอพูดปุ๊บเนี่ยเริ่มแน่นๆท้องขึ้นมาเลยนะคะ ว่าแต่อาการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร จะมีวิธีการในการป้องกันอย่างไรไปสอบถามจากท่านนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพร หัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรม และประธานยุทธศาสตร์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ต้อมค่ะ อาจารย์ต้อมคะเพาเองเนี่ยท้องอืดบ่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนเย็นนะคะ มื้อไหนที่ทานอร่อยอร่อยทานเยอะๆหน่อยเนี่ยเป็นเลย แต่จริงๆแล้วอยากจะรู้ว่าอาการท้องอืดท้องเฟ้อเรอแล้วก็จุกเสียดแน่นนี่มันเป็นอาการแบบเดียวกันไหมคะ
มันเรียกเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าบางทีมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ ก็สมมติว่าเมื่อไหร่ที่อาหารเราไม่ย่อยนะคะ
ค่ะ
ภาวะที่อาหารไม่ย่อยเนี่ยก็อาจจะเกิดจาก ภาวะที่เรามีความเครียด
อืม
หรือว่าเรากินมากไป
อ๋ออันนี้นี่ก็ห้ามยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs> นะคะ <laughs> แล้วก็ ตอนเย็นๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้กินอะไรที่มีรสเย็น
<laughs> ค่ะ
อย่างเช่นผักสด
อ๋อ
ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรที่จะรับประทาน
ค่ะ
ไม่ควรที่จะกินผักสด ในตอนเย็นๆ ไม่ควรกินเห็ดหูหนูตอนเย็น ไม่ควรกินของที่มีฤทธิ์เย็น
อืม ค่ะ
นะคะ เนื่องจากว่าตอนเย็นๆเนี่ยพลังรอบๆเราเนี่ยมีความเย็นเข้ามาแล้ว นะคะ แล้วก็ระบบจะสัมพันธ์กับระบบย่อยอาหาร
อืม ค่ะ
ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยจะใช้ธาตุไฟนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตัวที่จะเสริมธาตุไฟก็คือเครื่องเทศ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีเครื่องเทศพวก พริกไทยหอมกระเทียมขิงข่าตะไคร้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่ชูรสอ่ะ
ค่ะ
แต่เป็นตัวที่จะช่วยเรื่องของธาตุไฟ เป็นที่มาของยาบำรุงธาตุที่มักจะมีรสเผ็ดร้อน
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโบราณเนี่ย จึงนำเอาเครื่องเทศเนี่ยมาใส่ในอาหาร
อืม
เพื่อช่วยในการย่อย ทีนี้ในภาวะที่ อาการท้องอืดเฟ้อเนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ภาวะอันที่สำคัญก็คือในเรื่องของ โรคกระเพาะ
อ
โรคกระเพาะที่จะมีอาการอิ่มปวดหิวปวด
ื ม
มีการจุกเสียดแน่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่
ค่ะ
เรียกว่าเราต้องรู้ว่าอิ่มปวดหิวปวดเนี่ยโรคกระเพาะ แล้วก็โรคกระเพาะก็จะเป็นภาวะที่ มีสองอย่างคือมีกรดเกิน
ค่ะ
กับผนังกระเพาะเนี่ยบาง
อือฮึ
นะคะภาวะที่กรดเกินเนี่ยก็คือมีความเครียดกับภาวะที่ผนังกระเพาะบางเนี่ยก็อาจจะ เกิดขึ้นจากความเครียดด้วยแล้วก็เกิดขึ้นจาก การกินยาพวกยาเขาเรียกว่ายาแก้ปวดข้อ
ค่ะ
ยาพวกแอสไพรินแก้ปวดข้อ
อ๋อ
ยาพวกนี้ก็จะไปทำให้เขาเรียกว่า โปรสตาแกลนดิน E2 ซึ่งนำเลือดไปเลี้ยงกระเพาะเนี่ยไปเลี้ยงได้น้อยลงผนังกระเพาะก็บาง
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกเชื้อพวก H. pylori ที่ทำให้ผนังกระเพาะบางนะคะ
อืม
พวกนี้เราก็ต้อง อาจจะพวก ยาลดกรดนะคะก็จะเหมาะแล้วก็ ไปแก้ที่สาเหตุตั้งแต่ดูว่าเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อือฮึ
อันที่สองเนี่ยก็พวกกรดไหลย้อนนะคะ
อ๋อ
กรดไหลย้อนเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่มีอาการเหมือนจุกเสียดแน่น
ค่ะ
นะคะที่บริเวณลิ้นปี่นะคะ
อืม
พวกนี้ก็จะประมาณหลังอาหารสักประมาณ30นาที
ค่ะ
เป็นภาวะที่หูรูดเนี่ยหย่อนยาน
อืม
พวกนี้หรือว่ากินอะไรที่มีแก๊สเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้มีแรงดันขึ้นมานะคะการที่
อ๋อ
ใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นนะคะแล้วกรดนี้ก็จะทำให้เกิดอาการจุกเสียด
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงคือเจ็บแบบ เหมือนใครมาชกอะเจ็บหน้าอกเจ็บแป๊บๆแต่ปวดร้าว
โอ้ ค่ะ
ปวดนานเป็นพักๆนะคะ
ฟังดูแล้วทรมานจังเลย
อันนี้ก็คือ
ค่ะ
โรคหัวใจขาดเลือดนะคะเพราะฉะนั้นอาการจุกเสียดแน่นเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างเช่นรู้สึกเอ๊ะกรดไหลย้อนหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่า เจ็บนานๆเป็นพักๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้นึกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับ หัวใจขาดเลือดหรือเส้นเลือดหัวใจนะคะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการจุกเสียดเนี่ยก็ ดูเหมือนว่าเป็นโรคพื้นฐานเราก็ต้องคอยดูด้วยว่า มันเป็นแบบไหนแบบผู้สูงอายุเนี่ยท้องอืด ผู้สูงอายุท้องอืดบางทีเราให้ยาธาตุน้ำแดง ซึ่งเป็นยาลดกรด
อืม ค่ะ
ยิ่งเป็นเยอะ
อ้าว
เพราะว่าภาวะของผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะเรียกว่าธาตุไฟเนี่ยหย่อน
ค่ะ
ธาตุไฟหย่อนเนี่ยก็คือภาวะการย่อยอาหารเนี่ยจะลดลง อันนี้ก็ต้องช่วยเรื่องการย่อยให้กินพวกน้ำมะนาว
อ
ไม่ใช่ยาลดกรดละ
ืม
เราต้องคอยดูว่าภาวะที่แบบ ยาลดกรดเนี่ยแบบว่า
ค่ะ
จะใช้เมื่อไหร่นะคะ
อือหือ
ยาลดกรดพวกยาธาตุน้ำแดงนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็อาจจะใช้เมื่อ เป็นโรคกระเพาะแต่ว่าท้องอืดของผู้สูงอายุเนี่ยต้องดู
ค่ะ
เพราะผู้สูงอายุเนี่ย ในทางการแพทย์แผนไทยจะบอกว่าวาตะเป็นเจ้าเรือน ก็จะมีความเย็นเป็นพื้นฐาน เราก็ต้องให้ทานพวกน้ำมะนาวอะไรเงี้ยค่ะ น้ำมะนาวน้ำผึ้งตอนเช้านะคะ
อืม
ก็ลองดูก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ทานเป็นตอนเช้าแทนนะคะ
ค่ะแล้วก็หลักการเรื่องของการ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อกรณีที่ ธาตุไฟหย่อนเลยก็แล้วแต่เนี่ย บางทีเรานั่งนานๆก็ท้องอืดได้
ค่ะ
แล้วก็กระเพาะอาหารและลำไส้ของเราเนี่ยก็จะมี ระบบประสาทมากมายเลย คือ
อืม
เขาเรียกว่า neurotransmitter หรือว่าเซลล์สื่อประสาท ในสมองมียังไง ในกระเพาะเรามีอย่างนั้นน่ะ ถ้าเราเครียดปุ๊บ
อืม
เรากดดันปุ๊บ เราอยากจะอ้วก คือมันจะเป็นอันเดียวกันเลยนะคะ
ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรื่องจิตใจเนี่ยกลับเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
คนที่เครียดบ่อยๆ รักษาโรคกระเพาะบางทีก็ไม่หายสักทีนึง
อือหือ
นะคะ ทีนี้พื้นฐานเลยก็คือว่า ทำยังไงที่จะมีการเคลื่อนไหว นะคะ
ค่ะ
ในหลักการแพทย์แผนไทยเนี่ยลมที่คั่งอยู่หรือท้องที่อืดเนี่ย เราต้องให้มีความอุ่นก็คือธาตุไฟ
อืม อืม
ไม่ว่ายาอะไรที่เกี่ยวข้องกับท้องอืดเนี่ยก็จะมีน้ำมันหอมระเหย ที่มีรสเผ็ดรสอุ่น
ค่ะ อ๋อ
นะคะ ตั้งแต่พวกกระเทียมหอมกระวานนะคะ กระเพราตะไคร้เหล่านี้นะคะ เราก็อาจจะใช้พวกนี้เป็นพื้นฐานไปก่อนได้นะคะ
ค่ะ
เพื่อจะได้ทำให้เกิดการไล่ลมนะคะ เป็นพื้นฐานไปเลยนะคะว่ากลุ่มนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะช่วยในเรื่องที่เรามีแผลในกระเพาะนี่ก็พวกขมิ้นชัน
อืม
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การที่เราจะไล่แบบ เป็นโรคเหมือนโรคเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนเนี่ย
ค่ะ
ยอเนี่ยจะดี
ยอเหรอคะอ๋อ
ค่ะ ยอนี่จะดี แล้วก็ ตัวที่ยังไม่ได้ใช้เลยอาจจะเป็นพวกกัญชาอะไรเงี้ยก็จะดีเพราะกัญชาก็แก้ลมพัดขึ้น
อืมก็ช่วยได้เหมือนกัน ค่ะ
ค่ะ พวกแบบมีอาการพวกกรดไหลย้อนพวกเนี้ย
อ๋อ
ทำทฤษฎีการแพทย์แผนไทยก็จะช่วย แต่ก่อนนี้กัญชาเขาเรียกยาหมูอ้วน
ทำไมอะคะ
เพราะกินแล้วจะกินข้าวได้เยอะ
อ๋อ
คือเขาจะแบบทำให้ลมเนี่ยพัดเข้าที่เข้าทาง
เจริญอาหาร <chuckles> อืม
นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็ ท้องอืดก็อาจจะเกิดจากท้องผูก
ค่ะ
เพราะว่าแบบ เหมือนกับว่าลมมันไม่เคลื่อนละนะคะ ไม่มีการที่จะขับถ่ายออกไปก็เกิดอาการคั่งแล้วอาจจะเกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาก็ได้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ต้องมียาช่วยย่อยนะคะ
ค่ะ
พวกสับปะรดนะคะพวกนี้ก็แบบว่า มะละกอนี่ก็จะช่วยเรื่องของการย่อยอาหารแล้วก็ดูที่สาเหตุไปนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เครื่องเทศเนี่ยก็เหมาะกับแต่ละคน บางคนที่ เรียกว่าใจร้อนร้อนในง่ายเป๊ะเวอร์พวกนี้ก็ต้อง เน้นอะไรที่มีรสขมขมิ้นเนี่ยก็จะเหมาะ
อืม
นะคะพวกสะเดาขมิ้นนะคะ แล้วก็พวกที่แบบตัวผอมๆกินเผ็ดร้อนไม่ค่อยได้เนี่ย พวกกระวานพวกอบเชยนะคะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเน้นไปที่อบเชยเพราะว่าเริ่มที่จะมีความแห้ง คนตัวแบบท้วมๆหน่อยนี่เผ็ดร้อนเนี่ยไปได้เลยนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูว่าเครื่องเทศแบบไหน
ม
เหมาะกับคนแบบไหนเนี่ยเราก็ดูว่าถ้าตัวผอมๆแห้งๆผู้สูงอายุก็เน้นอะไรที่ไม่เผ็ด
ค่ะ
พวกตะไคร้นะคะพวกอบเชยพวกกระวานนะคะ พริกไทยก็ได้นิดหน่อยนะคะพริกไทยก็เป็นตัวที่ช่วยย่อยได้ดี ถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่แบบเป๊ะเวอร์แข็งแรง เขาเรียกว่าพวกปิตตะนะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็ต้องเน้นอะไรที่อาจจะมีรสขมขมิ้นชันนี่จะมีรสขมอยู่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เน้นอะไรที่แบบไม่ไปเสริมความร้อนมากนัก
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การดูแล ทางเดินอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เราก็เลือกให้เหมาะสมกับธรรมชาติของแต่ละคนนี้ก็จะดีแต่ธรรมชาติก็จะเลือกอยู่แล้วอย่างเช่นผู้สูงอายุนี่ก็จะกินของเผ็ดๆไม่ได้ละ นะคะแล้วก็คนที่ผอมๆแห้งๆก็จะกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่ร่างกายของเขานี่ก็จะปรับ
ค่ะ อื
เพื่อให้ธาตุ
ม
สมดุลค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเบสิกแต่พอถ้าเกิดเป็นบ่อยๆมันสามารถกลายไปเป็นโรคอะไรที่ร้ายแรงได้ไหมคะ
ก็คือ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นโรค พอคนที่ระบบย่อยอาหารไม่ดีเนี่ยไม่มีทางแข็งแรงได้
อื
เพราะว่าต่อให้เรากินอาหารดีหรือแพงยังไงเนี่ย
ม ค่ะ
ถ้าอาหารเนี่ยไม่ถูกย่อย ก็คือของเสีย
ค่ะ
นะคะก็จะนำไปสู่ความอ่อนแอของสุขภาพอื่นๆ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบทางเดินอาหารต้องดูตั้งแต่ การย่อยของเราเป็นยังไงเครื่องเทศของเราเนี่ยเหมาะสมไหมนะคะเราจะกินอาหารตามแบบตะวันตกซึ่ง ไม่ค่อยมีเครื่องเทศหรือมีเครื่องเทศน้อยๆเนี่ย ที่ตะวันตกเขาจะมีปัญหาในเรื่องของผนังลำไส้ที่ ถูกเกาะทำให้แบบโป่งพองอ่ะก็คือแบบ
ค่ะ
จะมีพวกมิวคอยมิวคัสเนี่ยเกาะก้อนเหนียวๆเหมือน ก้อนพวกเสมหะเหนียวๆไปเกาะแล้วก็สะสมของเสียไว้
ค่ะ
ก็นำไปสู่การเป็นมะเร็งหรืออะไรได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องภาวะของการย่อยอาหารการขับถ่ายเนี่ย
อื ม
เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลเนี่ยมีแก๊สในกระเพาะบ่อยๆเนี่ย ก็จะดันขึ้นมาก็จะทำให้เกิดเป็นกรดไหลย้อน
อือฮึ
แล้วก็หลอดอาหารของเราเนี่ยไม่ได้ออกแบบไว้เพื่อทนกรด ก็จะมีสิทธิ์ที่จะพัฒนาเป็นมะเร็งได้
อืม โอ้โฮ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาการท้องอืดเนี่ยถ้าดูตามการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็จะมองว่า เป็นเรื่อง ไม่ใหญ่แต่ว่าปัญหาข้างหลังก็อาจมีทั้งใหญ่แล้วก็ไม่ใหญ่หรือนำไปสู่อะไรที่มันใหญ่กว่านะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อย่างเช่นอาหารไม่ย่อยเนี่ย เป็นเรื่อง เรียกว่าเป็นเรื่องผิดปกติที่ธาตุไฟเนี่ยเริ่มเสียธาตุไฟเนี่ยเสีย
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ บางทีก็การที่เราท้องอืดก็อาจจะมีอะไรอยู่ข้างหลังนะคะรวมถึง มะเร็งในกระเพาะอาหารและลำไส้นี่ก็ท้องอืดแต่อาจจะมีอาการถ่ายดำ
ค่ะ
หรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วยน้ำหนักลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ อื ม
ค่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของท้องอืดเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่ควรให้เกิด แล้วก็ลองดูว่าเราจะช่วยร่างกายของเรายังไง
ค่ะ
เช่นการที่แทนที่จะทานน้ำ เย็นก็มาทานน้ำอุ่นดู แล้วก็การที่เรา จะแบบอินเดียก็ได้หาพวกเมล็ดกระวานมาเคี่ยวหลังอาหาร
อื ม
หรือว่าทำเครื่องดื่มที่ช่วยย่อยซึ่งเราปรุงเอง
ค่ะ
แล้วแต่ธาตุของเรานะคะที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอาการต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ที่เรื่องของอาหารการกินของเรานั่นเองแล้วก็อารมณ์ความเครียดของเราด้วยนะคะ
การเคลื่อนไหวด้วย
ค่ะแล้วแบบนี้วันนี้อาจารย์ต้อมมีตำรับยาอะไรมาฝากเราบ้างคะที่ทำเองได้ง่าย
ค่ะก็เป็นตำรับที่กลางๆแล้วก็
ๆค่ะ
ทุกคนเป็นหมอได้นะคะ จะเห็นว่าถ้าเราจะทำยาธาตุของเราเนี่ยไม่ยากนะคะก็เป็นยาธาตุ น้ำอบเชยนะคะ
น้ำอบเชย
ค่ะอบเชยนี่เป็นสมุนไพรที่ เรียกว่าไม่ได้แรงมาก
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการขับลมช่วยเรื่องของการผ่อนคลายนะคะแล้วก็จะมีตัวอื่นเป็นส่วนประกอบก็ช่วยย่อยอาหารค่ะ
ค่ะโอ้โฮวันนี้ดีมากๆเลยค่ะเพราะเราเจออาการนี้บ่อยมากวันนี้ถือว่าได้เคล็ดลับแล้วก็ความรู้ดีๆกลับไปดูแลสุขภาพแล้วนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ต้อมมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ายาธาตุน้ำอบเชยนั้นทำอย่างไรกันค่ะ
โอ้ยพี่เบน
หืม
เมื่อวานเนี่ยไปกินบุฟเฟ่มาแล้วคือแบบว่าท้องอืดแน่นท้องเหมือนมันมีลมเยอะมากเลยอ่ะ
แน่นเลยเหรอ
แน่นมากแล้วคือทำให้แบบไม่อยากทำอะไรเลยอะครับพี่เบน
นอนได้ไหมเนี่ย
นอนไม่ค่อยได้
อือหือไม่สบายตัวแบบนี้
อืม ไม่สบายตัวปวดเนื้อปวดตัวด้วยเอาง่ายๆอืม
แน่นอนพี่ก็เคยเป็น
เคยเป็นใช่ไหมคะ
แล้วพี่ก็ไปได้ตำรับหนึ่งมา
วิ
สุดยอด
มีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากอีกเหรอวันนี้
วันนี้มีตำรับยามาฝากกันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาอาการท้องอืดแน่นท้องจุกเสียดนะคะแน่นเฟ้อแบบไม่สบายตัวหลับไม่ได้เลยแบบแฟรงค์เนี่ยนะคะ
อืม ใช่
เบนจะพาไปทำตำรับนี้ค่ะชื่อว่ายาธาตุอบเชยนั่นเองนะคะซึ่งตัวยาธาตุอบเชยต้องบอกก่อนว่าจริงๆก็มีจำหน่ายแล้วก็มีจ่ายตามสถานพยาบาลแล้วก็ตามโรงพยาบาลทั่วๆไป
อืม ครับก็พบได้ทั่วไปเลย
ก็ ใช่เป็นยาที่อยู่ในบัญชียาของโรงพยาบาลหลายๆแห่งนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยโดยการที่ไปหาตัวยามาตามสูตรนะคะ
ครับ อืม ฮะ
นี่รู้จักไหมแฟรงค์
อ๋อแฟนรู้จักบ้างค่ะพี่เบน
ไหนรู้จักตัวไหน
หลายตัวเลยอ่ะอันนี้การพูนะครับ
การพลูใช่การพลูนี่นอกจากจะขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วเขายังเอาไปใช้อะไรอีก
อืม ใช้แก้ปวดฟันได้ไง
ใช่แก้ปวดฟันก็ได้นะคะตัวต่อมาค่ะ
ใช่ ค่ะ อ่ะมีอบเชยเทศ
ใช่อบเชยเทศนี่ก็เป็นอีกตำรับหนึ่งเราจะเจอกันบ่อยๆใน พะโล้ <laughs> ในอาหารนั่น้เองใช่ค่ะ
อ่าใช่แกงพะโล อาหารนั่นเองนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในเครื่องเทศนะคะที่บ้าน่เราใช้เป็นตัวเครื่องเทศช่วยในการกระจายลมขับลมแล้วก็อยู่ในตำรับยาหลายๆหลายๆตำรับนะคะพวกยาหอมอะไรเงี้ยก็มีนะคะ
ใช อืม ใช่แล้วครับ ฮะมาดูที่ตัวนี้กันบ้างดีกว่าฮะ
อันนี้เม็ดกลมๆ
อ่ะกระวานครับผม
กระวานนะคะกระวานก็เป็นอีกสมุนไพรที่เป็นเครื่องเทศใส่ใน่เมนูอาหารเหมือนกันแต่รอบนี้เราก็มาใส่ในตำรับยาช่วยขับลมนะคะ
ฮะ ใช อ่าขับลมนะคะกระจายลม
ใช่อีกตัวหนึ่งหน้าตาจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
อ่ะ ตัวนี้ใช่เราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
เขาชื่อว่าสมุนละแวงนะคะก็อยู่ในตำรับยาไทยหลายๆตำรับนะคะ
สมุนแวงอืม ครับ
บางคนบอกว่าโหจะหาที่ไหนดีนะคะ
เออหายากจังเลย
อีกตัวหนึ่งน่าจะหาง่ายอันนี้ชะ
ชะเอมเทศนะครับ
เอมนะคะชะเอมเทศก็เอาไว้แต่งรสนะคะให้มันออกหวานๆหน่อย
ค่ะแต่งรสหวานๆหน่อยนะครับ
นะคะแล้วก็เราก็เติมพวกการบูนแล้วก็เมนทอลเข้าไปนิดเดียว
ค่ะ อืม
ติดเข้าไปนิดเดียวจริงๆไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่รอบนี้เราก็จะใส่เพื่อให้ยาเวลาเรากินยาถ้าเราจะรู้สึกว่ามันเย็นๆ
ใช่ อ่ามันจะรู้สึกแบบว่าฟูบเลยใช่ไหม
เหมือนกินยาหอมประมาณนั้นนะคะ
อ่า ใช่ครับ
ทีนี้ตัวยาทั้งหมดเนี้ยนะคะสามารถหาได้ตามร้านขายยาทั่วๆไป
ค่ะ ทั่วไปเลย
ยาเจียดยาจีนนะคะก็จะมีก็ไปบอกเขาเอาตามตำรับเนี้ยใช้ง่ายๆนะคะเวลาไปจดสูตรกันไปเลยก็ได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
สมุนไพรทุกตัวที่เราใช้ใช้เท่ากันเลยก็คือ50กรัม
50กรัมอย่างละเท่ากันเนาะ
50 กรัมใช่ส่วนการบูนกับเมนทอลเนี่ยเราจะใช้นิดเดียวนะคะเราจะใช้ประมาณช้อน
อืม
ติดช้อนชาหนึ่ง
ใช่
ประมาณ1ช้อนชา
คือเราจะไม่ได้ใช้เยอะนะครับอืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่าแม่แฟง
เอาเลยจัดมาเลยครับ
เวลาทำเนี่ยไม่ยากจริงๆเราถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าหูทำไมต้องมาทำอะไรเยอะแยะตำรับยาหลายตัว
อืม ครับ
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อง่ายๆ หลายๆตัวใช้ได้ สมุนไพรในครัวใช้ได้ ให้แฟรงค์ยกตัวอย่างซิเคยกินอะไรมาบ้าง
อ่า ก็อย่างตัวที่ทุกคนรู้จักเลยนี่เลยขมิ้นชันครับขมิ้นชันก็เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขับลมกระจายลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรวมไปถึงขมิ้นชันเองเนี่ยจะมีฤทธิ์ฝาดฝาดสมานก็ช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องแผลในกระเพาะอาหารหรือว่ามีงานวิจัยเรื่องของกรดไหลย้อนด้วยนะคะที่สำคัญเลยป้องกันมะเร็งด้วยพี่เบนดีมากๆเลยสำหรับตัวขมิ้นชันนะคะมีอะไรอีก
ค่ะ อืม ใช่ เลิศมากนะคะ อีกตัวหนึ่งกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมก็ดี อย่างเวลาถ้าเราดูเรากินข้าวหรือกินอาหารที่มีไขมันสูงๆเนี่ย อย่างเช่นพวกข้าวขาหมู
เขาก็จะมี
มีกระเทียมมาแทรก
แนมแนมแซบๆมาให้เราหน่อยใช่
กระเทียมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยลดพวกอาการแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ขับลมได้นะคะ
ใช่แล้วครับอีกอย่างหนึ่งกระเทียมนี่ก็ช่วยในเรื่องของการลดไขมันในเลือดลดความดันแล้วก็ป้องกันการกดลดเลือดแข็งได้ด้วยดีมากนะฮะสำหรับสมุนไพรที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ในครัวคือขิง
ขิง
ขิงก็ใช้ได้ขิงก็เป็นยาร้อนนะคะพริกไทยก็ได้
ขิงนี่ใครๆก็กินได้ พริกไทยอีกนะฮะ
ได้หมดเลยนะคะ
โอ้โหหลายตัวมากไม่จำเป็นที่ต้องเป็นตำรับยาธาตุอบเชยอย่างเดียวนะคะก็ใช้สมุนไพรที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยช่วยในเรื่องของการกระจายลมขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เหมือนกัน
ใช่ อืมใช่ค่ะทีนี้เวลาเราทำนะคะ
นะฮะ อืม
ก็จะใช้น้ำเปล่า
อืม
น้ำเปล่าเนี่ยจริงๆตามสูตรก็คือท่วมยา
ครับ
พอท่วมยาก็ได้
ท่วมตัวยา
แต่รอบนี้เราก็จะใช้น้ำเปล่าประมาณ 600 มิลลิลิตรนะคะ
ครับ
กับตัวยาทั้งหมดอย่างละ 50 กรัมนะคะ
อืม
รอน้ำเริ่มเดือดแล้วใส่สมุนไพรลงไปเลยดีกว่า
อ่า อ่า
มาทีละตัวนะคะเดี๋ยวแฟรงค์หยิบให้พี่เนาะ
อ่า ได้เลยครับ
ตัวแรกเราจะใส่เป็นกานพลูลงไปนะคะ
ใส่กานพลูนะฮะตัวต่อไปครับชะเอมเทศ
อันนี้แบบว่าไม่ต้องกะอะไรเลยเพราะว่ากะมาแล้ว
เรากำหนดปริมาณมาให้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเอาเท่าๆกัน
อันนี้เปลือกสมุนละแวงเนาะลูกกระวานครับ
ค่ะ ก็เทลงไปเลย
อ่า
ทีนี้วิธีการต้มนะคะ ก็ไม่ยากเหมือนกัน
อบเชย
ใส่สมุนไพรไปในน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็อุ๊ยร่วง เราก็รอให้น้ำยาเนี่ยเดือด ไม่ต้องเฝ้าก็ได้นะคะคือทิ้งไว้สักระยะหนึ่งพอยาเดือดเนี่ย
อืม
เราก็จะหรี่ไฟลง
อืม
ให้ไฟมันอ่อนลงเป็นไฟกลางๆนะคะแล้วก็ปล่อยให้ยาเนี่ยเดือดเคี่ยวต่อไปอีก
ครับ
15 นาที
อืม
ก็จะได้น้ำยายาธาตุอบเชยนะคะ
โอ้โหขั้นตอนไม่ยากเลยเนาะพี่เบนเนาะ
ใช่ ไฟแรงมากนะคะ เราก็จะหรี่ไฟลงก่อนนะคะเมื่อกี้
เออได้เลย
ดีดปุ๊ออกมาเลยนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ไฟหรี่ไฟลงนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดไปอีกประมาณ 15 นาทีนะคะ
ใช่
น้องแฟรงค์ตอนนี้ยาได้แล
อ้า
วนะคะก็เคี่ยวมาได้เวลาแล้ว หลังจากเดือดแล้ว 15 นาทีเราก็ปิดไฟนะคะ
ดีมากเลย
แล้วก็
ครับ
ยกออกมาทิ้งไว้ให้ยาเย็นสักพักหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วเราก็เติมการบูนกับเมนทอลลงไปนะคะ
ครับ
อันนี้เราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พอได้แล้วเราก็ กรองยาเก็บไว้
โอ้โฮกลิ่นหอมมากเลยเนาะพี่เบนเนาะ
ใช
อื่ ม ก็คิดว่ามันน่าจะไม่ทานยากเนาะพี่เบนเนาะ
ไม่ยากใช่ค่ะรสยาเขาก็ไม่ได้เผ็ดมาก
ทานได้ไม่ยากเลยเนาะ ใช่คือบางคนได้ยินชื่อนี่คือโอ้โฮจะขมหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เนาะนะครับแต่จริงๆแล้วดูจากกลิ่นแล้วเนี่ยน่าจะทานไม่ยากเลยนะครับ
อุ๊ย ใช่ ที่สำคัญตัวยาที่ต้มไว้แบบนี้เนี่ยสามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้
อืม
ถ้าไม่ได้ใส่พวกสารกันเสียเนี่ยนะคะ ก็คืออยู่ได้ประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์
ครับ
แช่ตู้เย็นก็จะได้นานขึ้น
อืม
แล้วเวลาจะทานก็อุ่น
ค่อยอุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ
ต่อ ใช่ค่ะ ตักยาออกนิดนึง
อาโอเค
ทีนี้น่าจะเริ่มเย็นแล้วเราก็ใส่ แฟรงค์ใส่เลยอย่างละประมาณ
มา
1 ช้อน
1ช้อนเบา
ค่ะ 1 ช้อนชา
ๆค่ะ
ปึ๊บ
ปึ๊บ
สักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตัวยาก็จะเริ่มละลายเข้ากัน
อืม
เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ยาธาตุอบเชย
โอ้ไม่ยากเลยเนาะ
ไปทานใช่ค่ะ
ใช่
เวลารับประทานก็ใส่แก้ว
นี่
ประมาณครั้งละนะคะ
แก้ว
ก็คือจริงๆจิบเมื่อมีอาการก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าแน่นตัวทุกๆวันเป็นเหมือนกันนะคะ
ครับ อ้อ ใช่
ก็รับประทานวันละครั้งละ 1 แก้วกาแฟนะคะครั้งละ
ครับ
1 แก้วกาแฟประมาณ 120 ml นะคะ หรือ 120 มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ
ครับผม
แล้วก็ เช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารนะคะ แต่ถ้าใครที่อยู่ๆก็มีอาการก็ไปเปิดยาที่เราทำเอาไว้มาจิบได้เลยเมื่อมีอาการประมาณแก้วอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
อืม ครับผม
เป็นยังไงคะทำง่าย
ทำง่ายไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยนะคะ
มีเคล็ดลับดีๆก็ไม่ยอมบอกให้รอต้องนานนะครับอา
ให้อืดมาทั้งคืน
ให้อืดมาทั้งคืนเลยนะครับค่ะ
ได้แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าใครมีปัญหามีอาการเช่นเดียวกับน้องแฟรงค์นะคะ ก็สามารถนำตำรับยาที่เรานำมาฝากกันเนี่ยไปทำใช้ดูแลสุขภาพตัวเองได้ แล้วก็คนในครอบครัวได้เลยค่ะสำหรับในครั้งหน้าเราน่าจะมีตำรับดีๆนะคะ
ค่ะ
มาฝากกันอีกแน่นอนนะคะติดตามกันได้ค่ะ
ครับผมติดตามกันได้ครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องมหัศจรรย์เกี่ยวกับสมุนไพรไทยของเราต้องศึกษาให้ดีแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องจะเกิดประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าจะเกิดปัญหาแน่ๆเลยนะคะถ้าหากว่าสิ่งที่เราแชร์ออกไปเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะจะชวนไปตรวจสอบกันว่าเรื่องไหนควรแชร์เรื่องไหนไม่ควรแชร์ค่ะ
เอาพ่อตัดสิเร็วๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัดไปเลยเนี่ย
เหรอ
นี่พ่อแล้วเดี๋ยวยกหินตรงนี้นะย้ายมาตรงนี้ด้วยแล้วก็ถางตรงเนี้ยพ่อยกไปไว้นู่นเลยนะมันเกะกะเห็นไหมเนี่ยพ่อ
โอ้จ้าจ้าจ้า
โอ้ ยตายแล้ว
กระถางนี้นะ
เร็วๆยกไปเลยยกไปไว้ตรงนู้นพ่อกรรไกรตัดหญ้าตัดหญ้าเห็นไหมหญ้าเนี่ยรกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นตัดเร็วๆโอ้ย
โอ้โห ปวดหลังเนี่ย
ก็พ่อนี่ทำอะไรเนี่ยชักใช้หมดเลย
แอะแอะทำอะไรกันอยู่จ้าสองผัวเมียโอ้โหขยันก็น่าดูเลยอ่ะ
โหยนะดูให้มันดีๆก่อนนะเนี่ยคนที่ขยันนะคือฉันส่วนคนนี้เนี่ยนุ่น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 ชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวเลยอ่ะโหย
เอานะ เราเป็นลูกผู้ชายเชื่อเมียไว้เจริญทุกคนเชื่อฉันดิ <laughs>
ใช่เห็นไหม เนี่ยนาเขาก็พูดถูก ฟังเมียไว้บ้างทำไปสิ
รู้แล้ว
ต้องให้ลมขึ้นลมเสียหมด
อะไรเข้าตาไม่รู้แล้วเนี่ย
ร้อนก็ร้อน อ้าว นะแล้วถือถุงอะไรมาเนี่ยถุงใหญ่เชีย
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้นขนมเปียกปูนและวุ้นกะทิ
ฮะ ขนมหวาน
นะเป็นเบาหวานไม่ใช่เหรอจำได้ไหมคราวก่อนเนี่ยที่ต้องหามส่งเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจำไม่ได้หรือไง
ฉันไม่กลัวเพราะฉันมีของดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหลานฉันเอาต้นหนานเฉาเหวยมาให้ตั้งหลายต้นแล้วฉันก็ปลูกเอาไว้กินแก้โรคเบาหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต้นป่าช้าเหงาเนี่ยนะ เขาบอกว่ากินมากๆไม่ดีไม่ใช่หรอ
มันจะไม่ดีตรงไหน หลานฉันน่ะเข้าไปดูในเน็ตแล้วมันสามารถกินรักษาโรคเบาหวานให้หายขาดได้ด้วยจะบอกให้
เฮ้ยจริงเหรอนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันขอสักต้นหนึ่งนะฉันจะเอาไปให้แม่ฉันกินนะแม่ฉันจะได้หายด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งลาริกลาลีกันไปนี่ฉันเห็นหมอเขาออกมาเตือนนะว่าการกินต้นป่าช้าเหงาเนี่ยมีคนป่วยหนักเพราะมันมาแล้ว
ใครๆเขาก็กินกันทั้งนั้นฉันเองอะกินมาตั้งหลายวันแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยร่างกายแข็งแรงสามารถกินของหวานได้จำนวนมากด้วยอร่อยชื่นใจจะตาย
นั่นนะสิแม่ คิดมากไปหรือเปล่า
ห้ามแล้วไม่ฟังงั้นไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีไหมช่วยบอกให้หายข้องใจหน่อยเถอะค่ะว่าต้นหนานเฉาเว่ยช่วยรักษาเบาหวานให้หายได้จริงๆเหรอคะ
หนานเฉาเว่ยหรือป่าช้าเหงาสามารถรักษาเบาหวานให้หายขาดได้หรือไม่ไม่ได้ค่ะในปัจจุบันนี้นะคะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างเบาหวานความดันนะคะยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าจะมีสมุนไพรตัวใดทำให้หายขาดได้นะคะสำหรับการใช้หนานเฉาเว่ยในคนไข้เบาหวานนะคะอาจจะเหมาะกับคนไข้บางกลุ่มนะคะอย่างเช่นคนที่กินยาแล้วคุมอาหารแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลได้ตามเป้าหมายคือน้ำตาลหลังอดอาหาร8ชั่วโมงยังเกิน130อยู่หรืออาจจะเหมาะกับคนที่กำลังจะเป็นเบาหวานคือยังไม่เป็นหรอกแต่หมอบอกว่าเสี่ยงแล้วนะคะก็คือระดับน้ำตาลในเลือดหลังอดอาหาร8ชั่วโมงเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่าง100ถึง 126 นะคะ ในขณะที่รับประทานป่าช้าเหงาเนี่ยก็ต้องมีการสังเกตอาการด้วยนะคะ คืออาการน้ำตาลตก เช่น ถ้ามีเวียนหัวใจสั่นหน้ามืดจะเป็นลมเหงื่อออก อันนี้อาจจะเป็นอาการน้ำตาลตก ก็ต้องหยุดกินทันที แล้วก็ตัวป่าช้าเหงาหรือหนานเฉาเว่ยเนี่ยก่อนที่คนไข้จะกินนะคะ ต้องมั่นใจว่าค่าตับค่าไตของเรานั้นยังดีอยู่นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าค่าไตเกินระยะ 3 ขึ้นไปแล้วคือไตอยู่ระยะ 3 ระยะ 4 ระยะ 5 หรือว่าค่าอัตราการกรองของไตเนี่ยน้อยกว่า 60 จะไม่แนะนำให้กินค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้หนานเฉาเว่ยหรือป่าช้าเหงานะคะ ไม่สามารถรักษาเบาหวานให้หายขาดได้ ยังไงแล้วเนี่ยคนไข้ต้องไปพบแพทย์รับยาตามนัดนะคะ แล้วก็คุมอาหารร่วมด้วยสำคัญที่สุดค่ะ
สมุนไพรไทยของเรานะคะ แสนดีแล้วก็ประโยชน์มากมีอีกด้วยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะสามารถบอกต่อได้ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้เพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยพอเวลาเราจำๆเข้าไปเนี่ยก็อาจจะสับสนเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องไหนนะคะ แนะนำว่าให้ศึกษาให้เป็นอย่างดี เพื่อที่จะได้บอกต่อกันอย่างมั่นใจนั่นเอง ด้วยความปรารถนาดีจากสุขภาพดีวิถีสมุนไพรค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ